คารถใหม่เกือบล้านเลยทีเดียวขาดอีก 5,000 คือล้านหนึ่งอะมีค่าธรรมเนียมค่าอื่นก็คงจะเป็น 1 ล้านพอดีนะคะสำหรับวันนี้เราลดไปให้เกือบ 50% เลยทีเดียวกับราคาเพียง 549,000 บาทเท่านั้นเองกับสิ่งที่ลูกค้าจะได้เดี๋ยวโบพาชมค่ะ หุ้มหนังนี้มาจากโรงงานทั้งคัน7ที่นั่งนี่ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่อึดอัดนะคะเป็น push start ได้กุญแจ 2 ดอกแบบนี้นะคะ รถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงลูกค้าจะได้ครบๆแบบนี้ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ เจอกันกับอโบนะคะ ที่อุบลออโต้คาร์อำเภอวารินชำราบจังหวัด Ubon Ratchathani นะคะ วันนี้มาพร้อมกับแบรนด์หลักนะคะ ลูกค้ากับรถ SUV นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ซื้อที่อุบลออโต้คาร์เรารับประกันเครื่องยนต์อีก 7 ปีหรือ 100,000 กิโลเลยทีเดียวนะคะ SUV 7 ที่นั่งได้เป็นตัวท็อปสุดอีกด้วยนะคะ กับออกรถ0 บาทหรือว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าราคารถใหม่เกือบล้านเลยทีเดียวขาดอีก 5,000 คือล้านหนึ่งอะมีค่าธรรมเนียมค่าอื่นก็คงจะเป็น 1 ล้านพอดีนะคะสำหรับวันนี้เราลดไปให้เกือบ 50% เลยทีเดียวกับราคาเพียง 549,000 บาทเท่านั้นเองกับสิ่งที่ลูกค้าจะได้เดี๋ยวโบพาชมค่ะคราวนี้นะคะ HONDA BR-V นะคะ 1.5 SV เกียร์ออโต้ปี 2016 ตัว SV เป็นตัวท็อปสุดสุดในรุ่นแล้วทุกอย่างที่ได้มาในรถนี้ คือมาจากโรงงานด้านหน้าได้เป็นแบบไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ลูกค้าไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะโคมไฟแท้ๆเลยยังสวยใสอยู่เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้สีดำเงาแบบนี้เรามีเคลือบแก้วให้อีกมูลค่า 15,000 บาทด้านข้างนะคะได้เป็นแม็กนะคะ ลูกค้าจากโรงงานเลยทีเดียวเป็น two-tone แบบนี้โครเมียมตัดกับสีเทานะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะกับเลขยางนะคะ 205/55R16 นะคะ ขอบ 16 ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณด้านข้างเป็นแบบ LED ตรงบริเวณกระจกนะคะ ไล่จากบนลงล่างนะคะ ที่ให้มาจากโรงงานชุดแต่งทั้งหมดนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ราวหลังคานะคะ ลูกค้าสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวคันนี้มีราวหลังคาให้ขนสัมภาระก็ง่ายนะคะ มีที่ยึดเหนี่ยวยึดเกาะให้ คิ้วกันสาดก็ติดมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกันนะคะบันไดด้านข้างนะคะ จากโรงงานให้อารมณ์แบบสปอร์ตสายลุย แต่เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ ลูกค้าด้านข้างนะคะ มีสครับกันกระแทกมาให้ที่เป็นแบบโครเมียม ตัวนี้ก็จากโรงงานอีกเช่นเดียวกันอ๋อลืมไปซุ้มล้อนะคะ ที่ได้เป็นสีล้อแบบนี้นะคะ ทั้งล้อเลยนะคะ ซุ้มล้อสีข้างยาวไปถึงด้านหลังนะคะ เป็นชิ้นเดียว อันนี้ก็ติดมาจากโรงงานนะคะ รองรับน้ำมันสูงสุดได้ที่ E20 E85 หรือกลุ่มเบนซิน 9195 ได้เลยนะคะ ด้านหลังมีให้มาอีกนะชุดแต่งนะคะ เยอะมากจริงๆ จัดเต็มให้สำหรับตัว SV ท็อปสุดคันนี้ สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้ค่ะ ด้านหลังนะคะมีที่ปัดน้ำฝนนะคะให้เพราะว่าเป็นแบบ 5 ประตูแฮชแบ็กเนาะแล้วก็ชอบมากๆเลยสำหรับความที่เป็นไฟนะคะ ลูกค้าให้อารมณ์เหมือน รถที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ ดูโคมไฟนะคะ ยาวไปถึงนี่เลยนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวชัดเจนมากๆนะคะ มีไฟทับทิมให้นะคะ ตัดกับโครเมียมอีกด้วยนะตรงบริเวณด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัว BRV นะคะ บ่งบอกถึงรุ่นนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ iVTEC ของ Honda นะคะ โอเคแล้วก็มาว้าวกับด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่ระบบโช้คยังเหมือนเดิมเลยยังใช้งานได้อย่างดีเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าน็อตเหมือนเดิมสวยนะคะร่องรอยการ เม็ดอาร์คนะคะ โคมเหลี่ยมเหมือนเดิม ไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน 100%อันนี้รับประกันรูปประวัติเจ้าของเดิมเป็นอย่างดีทักแชท inbox มูบาเลย เพราะเป็นรถของญาติบัวเองนะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ รถยนต์ 7 ที่นั่งนะ เบาะภายในหุ้มหนังนี้มาจากโรงงานทั้งคัน 7 ที่นั่งนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ แอร์ทั่วถึงอย่างแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูแอร์ด้านหลัง ที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือจะอยู่ ช่องบริเวณด้านนี้นะคะ ลูกค้า จะเป็นเหมือนอารมณ์พวกรถ SUV หรือว่ารถ PPV มากนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ Hatchback นะคะ 7 ที่นั่ง ใครที่มองหาอยู่นะ ห้ามพลาดเลยสำหรับแบรนด์หลัก Honda นะคะ เดี๋ยวให้เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ แอร์ด้านหลังนะจ๊ะลูกค้า แอร์ด้านหลังนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าใครที่นั่งแถว 2 แถว 3 จะไม่เย็นเย็นเฉียบอย่างแน่นอนนะคะ สามารถปรับพัดลมได้ถึง 3 ระดับนี้เราปรับที่ 2 เนาะยังหนาวอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยด้านหลังนะคะหลังคานะคะ เพดานนะคะเป็นสีดำสีดำนะคะ ถ้าเจ้าของเดิมดูแลไม่ดีเนี่ยจะเปื้อนง่ายนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยการเจิมใดๆ ไม่มีรอยดินสอพองนะคะดู ด้านข้างนะคะ QC จากโรงงานที่แต้มสียังอยู่ครบอยู่เลยนะคะ เบาะหนังด้วยนะคะ แนะนำเลยนะใครที่มองหารถ SUV 7 ที่นั่งตัวท็อปสุด แล้วก็ เป็น push start ได้กุญแจ 2 ดอกแบบนี้นะคะ รถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงลูกค้าจะได้ครบๆแบบนี้ไม่ใช่รถประมูลแน่นอนนะคะอ่ะมาดูจากด้านข้างกันนะคะ push start ของ Honda นะคะ จะอยู่บริเวณด้านนี้นะ นี่ช่องนี้เขาไว้ให้เก็บกุญแจนะคะ วางกุญแจได้เลยนะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้นะคะสำหรับตัว SV นะคะโหแอร์เย็นมากนะคะ คันนี้นะคะ รถปี 2016 เลขไมล์เพียง 92,295 กิโลเท่านั้นเอง 92,295 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับเลขไมล์รถปี 2016 ยังไม่ถึงแสนนะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังมาให้นะคะ อันนี้จากโรงงานนะลูกค้าจากโรงงานหุ้มหนังมาให้ มีปุ่มนะคะ multifunction นะคะ สามารถปรับระบบเครื่องเสียงได้ผ่านทางพวงมาลัยอีกด้วย ตัดกับโครเมียมแบบนี้ให้อารมณ์หรูหรานะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะ จะตัดกับโครเมียม แล้วก็แอบมีเล่นลาย Kevlar นะคะ ด้านตรงหน้าจอระบบความ entertain เนี่ยจะเป็นแบบสีดำ piano black นะคะ สามารถกดปุ่มสัมผัสได้หรือว่าด้านข้างได้นะคะ นี่กดได้เลย รองรับพวก HDMI นะคะบลูทูธได้ Media FM AM ได้นะคะ AUX เสียบได้นะคะอันนี้ซ่อนตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็แอร์นะคะ ให้เป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถ low สุดได้ที่ 18 นะคะ แอร์เย็นมากนะคะ Power Outlet มีให้ 12 โวลต์ด้านนี้นะคะ วางโทรศัพท์ได้ที่ช่องนี้ได้เลย ตัวนี้เป็นนะคะ เป็นเกียร์ iVTEC นะคะของ Honda เครื่องยนต์ 1.5 นะ มีให้ครบเลยนะสำหรับคันนี้ที่เป็นตัวท็อปสุด มีให้ D S L ปกติบางรุ่นจะเห็นแค่ D กับ L เนาะ ตัวนี้นะคะจะมี D ที่เป็นออโต้ S ที่เป็น speed ได้นะคะ แล้วก็ L ไว้สำหรับขึ้นเขาลงเขานั่นเองนะคะ เอาไปดูที่ห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องนะคะ ดูจากฝากระโปรงด้านบนไปด้านล่างเลยนะคะ ด้านบนนะคะรอยเม็ดอาร์คนะคะรูกลมคมเหลี่ยมเหมือนเดิมไม่มีรอยบิ่นรอยบาดไม่มีการเคยชนหน้าพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนชนเล็กๆน้อยๆคันนี้ไม่มีนะคะ ลูกค้า มอก็นะคะยังติดอยู่ครบนะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิม แผ่นรองความร้อนนะคะ ไม่มีเปื่อยไม่มีผุนะคะ ลูกค้าเจ้าของเดินดูแลเป็นอย่างดีจอดในที่ร่มตลอดนะคะเนี่ยบาร์โค้ดจากโรงงานก็ยังติดอยู่เลยนะคะอ่ะมาดูที่ห้องเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบ 1.5 ลิตรนะคะ ของ Honda ให้ทั้งประหยัดน้ำมันแรงบิดแรงม้าที่ดีมากๆร้อยแต้ม400ร้อยแต้ม400 QC จากโรงงาน ยังอยู่ครบเลย ก่อนส่งมอบเราเข้าศูนย์ Honda ให้ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ ให้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้ที่ศูนย์ Honda สามารถเช็คออนไลน์ด้วยได้ทั่วประเทศไทย และเน้นย้ำอีกทีซื้อรถที่อุบลออโต้คาร์เรารับประกันเครื่องยนต์ 7 ปี หรือ 100,000 กิโลเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้า ขอแค่คุณมีอาชีพมีรายได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยจริง ๆนะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้ากับค่างวดนะคะ ฟรีดาวน์นะ ราคาตัวรถ 549,000 ราคาตัวรถนะคะ 549,000 ต้องบอกว่าลดจากป้ายแดงเยอะเลยทีเดียวกับ 50%เพราะป้ายแดงกับล้านนะคะ ลูกค้ากับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,700 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าออกป้ายแดงต้องมีดาวน์อย่างน้อย 300,000 แล้วก็ผ่อนเป็นต้องหมื่นกว่านะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ผ่อนเพียง 9,700 บาทสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ SUV แบรนด์หลักนะคะ ต้องบอกว่า ห้ามพลาดเลย BRV คันนี้น่าเล่นน่าใช้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถของญาติบัวเองสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยที่ 063 358 5807 063 358 5807 เบอร์นี้สามารถ add ID Line ได้เลยนะคะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน รับจองออนไลน์และจัดรถส่งถึงที่ทั่วประเทศไทยนะคะ ห้ามพลาดนะท็อปสุดคันนี้ SUV ค่ะ